สวัสดีครับทุกคนผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขครับวันนี้ผมมีข่าวอยากจะมาบอกกับทุกคนครับผมอยากจะชวนเพื่อนทุกคนนั้นมาเจอกันในงาน Shake and Sip ในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ครับเป็นวันที่ผมเองก็รอคอยที่จะได้เจอกับทุกคนครับ Shake and Sip ก็จะเป็นครั้งแรกนะที่ทำให้ผมได้เจอกับเพื่อนๆอย่างใกล้ชิดแล้วครับแล้วผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมชวนกูรูหุ้นอีก2ท่านมากับผมด้วยและที่สำคัญครับพี่ๆกูรูหุ้นเขาก็จะมาแชร์ทั้งประสบการณ์มุมมองแล้วก็มาเปิดเผย6หุ้นที่ต้องมีอยู่ในพอร์ตด้วยนะครับ ทั้ง Momentum Investor พี่ต้นคุณพเดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนและ Technical Investor พี่หมอวินนายแพทย์รัชยุทธจีรพรประภานักลงทุนเสี่ยงเทคนิคขวัญใจมหาชน และผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขนักลงทุนและผู้ร่วมก่อตั้งถามอีกกับอิกครับ จองที่นั่งได้แล้ววันนี้บัตรราคาเพียง500 บาท แล้วพบกันนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าล้มกันเป็นโดมิโนเลยฮะโดมิโนเลยพี่
อืม
ก็คือเราบอกแล้ว EV พอ EV ต้นทุนทางภาษีเนี่ยไม่เสีย ถูกไหมก็ทำให้ดั้มราคาถูกลง คนเข้าใจจริงๆว่าก็อาจจะเป็นผลประโยชน์ของผู้บริโภคเนาะ ถูกป่ะเราได้ซื้อของถูกกันแต่อย่าลืมว่าตัวเราเองก็ถือ asset ที่เป็นรถยนต์เหมือนกันตัวเราเองมันมีกลุ่มคนกลุ่มเดียวนะที่ได้ผมเรียกว่ากลุ่มบนแล้วกันกลุ่มบนเนี่ยได้รับอานิสงส์ของภาษีเข้าไปแต่คนกลุ่มล่างที่ซื้อเนี่ยราคามันตกลงสมมุติพี่อีก ผ่อนอัลติสอยู่ อัลติสเนี่ยลดเยอะมากเลยในตลาดอัลติสเนี่ยสมัยก่อนราคาซื้อเข้าต้องเป็น 400,000 แต่พอพี่อีกเอาไป turn รถอ่ะเขาตีพี่อีก 200,000 สมัยก่อนพี่ต้องเหลือเงินไปดาวเอาเงินก้อนนี้ไปดาวรถใหม่ได้ แต่ตอนเนี้ยอย่าว่าแต่ดาวเลยพี่เฉพาะปิดหนี้ไฟแนนซ์ยังไม่พอเลย บางคนขายรถนะพี่อีกตอนนี้นะต้องเติมเงินให้เราอ่ะ 30,000 50,000 100,000อ่ะพี่อีก แล้วถามว่าเขาจะหาเงินที่ไหนมาปิดรถยนต์ปกติเขาผ่อนรถจะหมดแล้วเขาก็ต้องเอารถไปดาวได้ใช่ป่ะแต่วงจรเนี่ยมันทำให้ไซเคิลมันเสียไงถูกป่ะเพราะทุกคนเสียภาษีเจออีกต้นทุนหนึ่งคนหนึ่งไม่เสียภาษีมันทำให้รถยนต์ทั้งตลาดมันเพี้ยนไป ถูกไหมทีนี้วันนี้จะถามยังไงคือทุกไซเคิลอะครับมันต้องรอเวลาของมันเพื่อให้วงจรมันกลับมาเป็นปกติ วันนี้ถ้าถามว่ายังสนับสนุนต่อไปก็ต้องไปถามว่ากลุ่มในสมการของโลกเราเนี่ยเมื่อมีหนึ่งคนมันได้มันต้องมีคนเสีย ถูกต้องไหมฮะมันไม่ใช่ว่ามีคนบวกบวกทั้งตลาดมันเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมฮะวันนี้เราไป subsidy กลุ่มหนึ่งแต่เราไม่ได้ศึกษาข้อมูลอย่างถ่องแท้เลยว่าจะกระทบกับกลุ่มใคร ถูกไหมวันนี้เราสนับสนุนคนที่มีฐานะให้ได้ซื้อรถที่ถูก EV แต่กลุ่มคนที่เป็นรากหญ้าประมาณเกือบ20 กว่า20 ล้านคนน่ะรถยนต์ที่เป็นรถเก่า โดนผลกระทบไป มันทำให้ตัวเนี้ยแหละครับทำให้ เราเลยเดือดร้อนทุกวันนี้จะเปลี่ยนรถก็เปลี่ยนไม่ได้ รถมันถูกก็จะทุกทีรถไม่พอเนี่ยก็รถไปทำ รถแลกเงินบ้างหรือเอาไปทำเป็นรีไฟแนนซ์บ้างถูกไหมฮะแต่ตอนนี้เมื่อมูลค่าทรัพย์สินของรถ used เนี่ยของคนทั่วประเทศไทยมันตกลงไปคันละแสนสองแสนผมถามหน่อยแล้วเขาจะทำอะไรได้ มันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากถือไว้ ถูกไหมมันก็เลยเป็นปัญหาอย่างที่พี่เขาบอกแต่ถ้าถามผมว่าเราต้องรอเวลาหรือรอรัฐบาลออกกลไกมาแก้ปัญหาตัวนี้ ให้มันชัดเจนเลยถูกไหมฮะมันถึงจะแก้ปัญหาได้นะครับเพราะจุดเริ่มต้นมันถูกจุดเริ่มต้นมาจากการไปบิดเบือนกลไกของตลาดของมันเราไปบิดเบือนโครงสร้างของมันวิธีแก้คือเราไปเอากลไก ตรงนี้ออกวงจรเราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม วันนี้เหมือนเลือดเราไหลปกติเราเอาอะไรไปกั้นมันนะครับเลือดเราก็ไม่ไหลเราก็ตายธุรกิจนี้ก็ตายแน่นอน 100% นะครับแต่ถ้าเราปล่อยให้มันทำของมันต่อไปวงจรมันหมุนของมันต่อไปมันก็เดินของมันตามปกติครับ
อย่างรัฐบาลเขากำลังจะมี Digital Wallet ซึ่งโอเคยังไม่รู้หรอกว่าตกลงได้หรือไม่ได้นะครับแต่ว่าสมมติว่ามันได้เพราะเขาผลักดันอย่างเต็มที่เนี่ยอันนี้ช่วยไหมพี่สุวิทย์
ก็ต้องบอกว่ามันก็กระตุ้นเงินให้สะพัดในตลาด พอพี่อีกต้องบอกว่าธุรกิจรถยนต์เนี่ยตอนนี้บางคนมองเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยถูกป่ะแต่จริงๆแล้วมันคือสินค้าที่จำเป็นต้องใช้แล้วเหมือนมือถือเนาะมือถือบางคนบอกว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วใครไม่มือถือที่ทำงานอะไรไม่ได้แล้วมันเป็นสิ่งของที่จำเป็น แต่ในภาวะที่เราจำเป็นนะครับ และ เราเนี่ยอย่างที่พี่อีกถามว่าเฮ้ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ต่อไป ใช่ฮะไม่ต้องไปถามเลยฮะคำถามนี้ถูกไหมฮะแต่ทีนี้เราบอกเลยว่าเงินน่ะมันไปถึงใครล่ะ
ครับ
Digital Wallet มาถึง end user ไหมหรือเข้าที่ใครถูกไหมถ้าเรามองเนี่ยถ้าเรามอง
อื ม อืม
flow chart ที่ทำมาเนี่ยเราสังเกตว่าจะไปเข้าที่ร้านค้าปลีกหมด ถูกไหมฮะแต่ว่ามันถึงคนอย่างรากหญ้าไหมถึงแม่ค้าไหม ถูกไหมฮะ ถ้าวันนี้เงินเราเนี่ยเรามีเงินปุ๊บเราไปซื้อของที่ร้านของชำของชำไปซื้อของต่อเงินมันก็สะพัดหมุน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 ไปพอตลาดมันเริ่มดีคนก็มีกำลังใจในการใช้จ่ายเขาเรียกความมั่นใจในการของผู้บริโภคนะมันจะมั่นใจแต่วันนี้ถามพี่หน่อยวันนี้คนจะซื้อรถคันหนึ่งตอนนี้แม่ทรงก็ไม่ดีทิศทางก็ไม่ชัดเจนที่คำถามคือไม่ว่าจะว่านักลงทุนเลยจะไปถามนักลงทุนเลยเขาจะลงทุนหรือเปล่านะถามตัวเองก่อนวันนี้จะใช้จ่ายซื้อของอะไรสักคันหนึ่งซื้ออะไรสักคันสักชิ้นหนึ่งเนี่ยที่เป็นมูลค่าเยอะๆเนี่ยเราจะต้องคิดแล้วคิดอีกเลยถูกไหม มันเลยทำให้ภาวะตลาดมันเป็นภาวะตลาดที่ซบเซา
อืมครับอันนี้เป็นเฉพาะฝั่งของรถเก๋งไหมครับพี่สุวิทย์รถกระบะก่อนอันนี้ดู
ถ้าสักปีที่แล้วรู้สึกจะโดนยึดรถเนี่ยเยอะพอสมควรตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงหรือภาพเดียวกันเลยไหมฮะ
ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาดีขึ้นครับกลับมาดีขึ้นกลับมาดี
อืม
คือต้องบอกว่าการปรับตัวของผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ภาคเกษตรกรภาคอะไรตอนนี้ก็คือเริ่มปรับตัวแล้ว เขาเริ่มปรับตัวแล้วแต่สมัยก่อนคือเหมือนทุกอย่างมันดีมากครับทุกคนก็พี่ต้องบอกว่าใน 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยในภาวะโควิดเนี่ยเราก็ไม่คิดนะบางธุรกิจมันสามารถเติบโตได้ ถูกไหมอย่างใครเป็นเจ้าของโรงแรมเนี่ยต้องตอบว่าเมื่อก่อนโควิดคิดว่าตัวเองนี่ต้องหายไปจากโลกนี้แล้วแน่ๆเลยนอนไม่หลับทุกวันถูกไหมฮะแต่ถ้าวันนี้เรามาดูว่าเจ้าของโรงแรมเนี่ยหรือในภูเก็ตเชียงใหม่ตอนนี้ รับลูกค้าไม่ทันแล้วนะเป็นปัญหาอีกแบบหนึ่ง นะครับเราก็เขามองอนาคตไปแต่ตอนนี้ต้องถามว่ารถยึดพอกันไหมต้องตอบว่าสัดส่วนเริ่มเบาบางลงทั้งสองส่วนแล้ว
อย่างตอนนี้ EV มันมาไม่แน่ใจว่ามันเริ่มถึงรอบที่เป็นรอบรถมือสองหรือยังครับ
มีบางส่วนครับพี่อีกครับมีบางส่วนเริ่มยึดเข้ามาแล้วนะครับบางส่วนเริ่มยึดขึ้นมาแล้วบางส่วนลูกค้าเริ่มขายเพื่อซื้อตัวใหม่แล้ว
อืม
นะครับเริ่มมีการเปลี่ยนมือแล้วครับแต่ไม่เยอะครับนิดเดียวเพราะรถในตลาดช่วงแรกมันออกมาค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
มันออกมาช่วงแรก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้เยอะครับมีช่วงปีหลังๆเนี่ยครับที่
อืม
พอรอบอีกสักประมาณสัก 2-3 ปี ถูกปะลูกค้าเริ่มเบื่อหรือเริ่มเทคโนโลยีตัวใหม่เข้ามาลูกค้าก็จะมีการเปลี่ยนมือ นะครับ
อืมอืมครับโดยธรรมชาติถ้า EV เป็นมือสองเนี่ยอันนี้หนึ่งก็คือว่าจะราคาจะร่วงหนักกว่าพวกรถน้ำมันหรือเปล่านะถ้าเป็นรถ EV นะครับแล้วถ้าสมมติล็อตที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ภาพรวมตลาดอันยิ่งแย่ลงไปอีกหรือเปล่าครับ
ทีนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ demand supply ถ้าเกิดว่ามีความต้องการซื้อรถไฟฟ้า EV ค่อนข้างเยอะเนี่ยราคามือสองก็จะกลับไปกระโดด แต่ถ้าเกิดว่า คนไม่เป็นที่นิยมอะครับราคามันก็จะ drop ลงไป อย่างตอนนี้ผมว่าถ้าเกิดเอารถ EV เข้ามาขายแล้วจำนวนไม่เยอะเนี่ยก็ยังมีคนที่พร้อมจะซื้อรถมือสองที่เป็นไฟฟ้าอยู่บ้าง ไม่ถึงขนาดขายไม่ออกเลยเพราะมันตกเยอะนะตกทีเกือบ 50-60% นะเขาเรียกว่าใครใจถึงก็ซื้อไปก่อน <laughs> ถูกไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับ
แต่ทีนี้เนี่ย ใครใจถึงก็ซื้อไปก็คนซื้อมือสองก็ซื้ออยากซื้อไปลองแต่ไม่อยากรถซื้อป้ายแดงก็มีหลายกลุ่มครับคือแต่ถ้ามันออกมาเยอะๆครับพี่ครับมันก็เป็นไปได้เลยที่ว่ามันจะราคามันก็จะร่วงลงไปอีกนะครับให้นึกถึงตอนไฮบริดครับไฮบริดเนี่ยมีนานแล้วนะ แต่ตอนนี้ครับรถมือสองที่ราคาพุ่งที่สุดน่าถือที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นรถกลุ่มรถไฮบริดครับพี่
อืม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  ครับ
ตอนนี้กลุ่มรถไฮบริดเนี่ยราคามือสองกลับมาดีมากเลยคือมันอยู่ระหว่างกึ่งกลางไงพี่ก็คือคนซื้อรถน้ำมันก็กลัวเปลืองน้ำมันใช่ไหมคนซื้อ EV ก็ประหยัดน้ำมันแต่ก็กลัวเรื่องการซ่อมนาน
อ๋อ ครับ
ถูกป่ะไอ้ค่าใช้จ่ายจุกจิกไม่ค่อยเป็นอะไรก็เลยมาจบที่ตรงกลางเอาอย่างนั้นแล้วกันเอาสักครึ่งทางแล้วกันคิดอะไรไม่ออกเอาไฮบริดแล้วกันเป็นลูกผสมตอนนี้ราคาไฮบริดในตลาดมือสองนี่ค่อนข้างดีครับโตมากราคาพุ่งเกือบ 20-30%
ธุรกิจลานประมูลล่ะครับ นะฮะและอีกท่านเนี่ยบอกว่ารถยึดเนี่ยยังเยอะไหมตอนต้นปีดูตัวเลขเยอะเลยต้นปีรู้สึกจะ20,000 ถึง 30,000 คันนะครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเท่าไหร่ละ
โอ้ คือต้องบอกนี้อันนี้ผมพูดแทนได้เลยเพราะว่าประมูลอยู่ทุกวันเนาะคือตอนต้นปีเนี่ยคือเราไม่คิดว่าวิกฤตมันจะมาทางภาคธนาคารเนี่ยไม่ได้มีโปรแกรมอะไรเข้าไปช่วยเหลือลูกค้า รถก็เลยไหลเข้าลานประมูลค่อนข้างเยอะพอไหลประมูลค่อนข้างเยอะเนี่ยแน่นอนครับพี่หญิงพอรถมันเยอะเนี่ยราคาประมูลมันก็ถูกลงเพราะคนซื้อมันขายได้น้อยเนาะมันประมูลมันก็ถูกลงเยอะรถเยอะมากนะครับซื้อกันไม่ไหวเลยถูกไหมครับแต่ตอนนี้หลังจากปลายปีเนี่ยพอเข้า quarter หนึ่งเนี่ยธนาคารทุกที่เนี่ยออกมาตรการไปช่วยเหลือลูกค้าแล้วเพราะคิดแล้วว่าอันนี้คือวิกฤตของจริงแล้วออกไปช่วยลูกค้าด้วยการยืดหนี้ประคองหนี้ให้ลูกค้าผ่อนจ่ายให้เบาลงหรือพักหนี้ให้ลูกค้าเพื่อประคับประคองให้ลูกค้ากลุ่มนี้ครับหายใจได้แล้วกลับมาเป็นลูกค้าที่ดี นะครับก็ทำให้รถยึดตอนนี้ครับต้องบอกว่าตกลงไปประมาณเกือบ 30-40% ครับจำนวน นะครับแล้วก็ทำให้ราคารถประมูลมือสอง ปรับตัวขึ้น แต่ปรับตัวขึ้นก็ยังไม่ได้แพงอยู่ดีนะ แต่มันปรับขึ้นมันทิศทางมันราคามันไม่ได้ดิ่งลงครับ มันขึ้นราคามันขึ้น เพราะมันดิ่งมาเยอะมาก
รัฐบาลมีโอกาสจะหยุดสนับสนุน EV เมื่อไหร่ จริงๆเขาใช้คำว่าจะหยุดสนับสนุน EV กี่โมงนะฮะอันนี้ศัพท์วัยรุ่นนะฮะจะหยุดสนับสนุน EV กี่โมงแล้วจะ
สับวัยรุ่น
<laughs> ช่วย รถมือสองได้หรือไม่ถ้าหยุดสนับสนุนแต่มันจะเกิดวันนั้นเหรอพี่สุวิทย์ ตอนนี้ดูเทรนด์เหมือนจะสนับสนุนเหมือนกัน
คือต้องบอกว่าตอนที่ทำอ่ะเราไม่คิดว่ามันจะเกิดภาวะแบบนี้ ถูกไหมเราอยากให้อย่างหนึ่งเกิด เมื่อเราไปให้อย่างหนึ่งเกิดอีกอย่างหนึ่งมันก็ต้องดับ ถูกไหม เป็นสมการของชีวิตเมื่อเราไปผลักดันอันหนึงให้มันเกิดธุรกิจหนึ่งมันก็ต้องดับทีนี้ภาครัฐก็ต้องคำนวณว่าเวลาธุรกิจมันดับเนี่ย จริงๆเราอ่ะไปเลือกใช้คำแบบนั้นไม่ได้ บางคนบอกเฮ้ยบางคนเป็นติ่งเนอะโอ้ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเราเป็นสาวก EV เราเป็นสาวกน้ำมันอะไรเงี้ยจริงๆแล้วธุรกิจครับมันต้องอยู่ประคองคู่กันไป รถไฟฟ้าวันหนึ่งเดี๋ยวคนใช้ไฟฟ้าเยอะๆเดี๋ยวมันก็ต้องมีคนใช้น้ำมัน คนใช้น้ำมันทนไม่ไหวก็ไปใช้พลังงานทางเลือกอาจจะเป็นแก๊ส LPG ก็ได้ถูกไหมฮะราคาถูกกว่าพอๆกับการใช้รถไฟฟ้าเลยถูกไหมฮะทีนี้เนี่ยในปัญหาของวงจรนี้ถามว่าจะหยุดได้เมื่อไหร่ ก็ต้องตอบว่า พี่อีกฮะ <laughs> เราก็ไม่ใช่รัฐบาลนะถูกไหมฮะเราก็ต้องถามว่าเมื่อเรามองว่าตลาดไหน
อืม
Market Cap อะเราเป็นนักลงทุนเนาะตลาดไหน Market Cap มันใหญ่กว่ากัน ถ้าเรามองว่า รถ EV ประมาณนักแสนคันเนี่ยอะตีว่าแสนคันในตลาดเนี่ยมูลค่ามันส่วนหนึ่ง แต่รถ used ในตลาดเนี่ย used เนี่ยไม่ใช่เกี่ยวกับรถ used ที่เป็นน้ำมันด้วยนะรถ used มันก็เป็นรถ used EV ด้วยถูกไหมเพราะรถใช้ออกจากป้ายแดงก็เป็น used รถ used อีก20ล้านคันเนี่ยมูลค่า Market Cap มันเท่าไหร่เราก็ต้องชั่งน้ำหนักดูว่าเราจะเสียตลาดอันไหน วันนี้เราบอกเราอยากปักธงเราอยากชนะแต่เราไปขี่ช้างจับตั๊กแตนอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะพลาดในอุตสาหกรรมทำให้เราถอยหลังเข้าไปอีกเนี่ยมันค่อนข้างสูง